ครั้งนั้นพราหมณ์มหาศาลคนหนึ่งเป็นคนปอนนุ่งห่มปอนเข้าไปเฝ้าพระศาสดาอย่างที่ประทับ สนทนาปราศัยกับพระศาสดา ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาได้ตรัสกับพราหมณ์มหาศาลนั้นผู้นั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งแล้วว่า พราหมณ์ทำไมท่านจึงเป็นคนปอนนุ่งห่มก็ปอน พราหมณ์มหาศาลกราบทูลว่า ข้าแต่ท่านโคตมะพวกบุตรของข้าพระองค์4 คนในบ้านนี้ คบคิดกับภรรยาแล้วขับข้าพระองค์ออกจากเรือน พระศาสดาจึงตรัสว่า พราหมณ์ถ้าอย่างนั้นท่านจงเรียนคาถานี้เมื่อหมู่มหาชนประชุมกันที่สภา และเมื่อพวกบุตรมาประชุมพร้อมแล้วจงกล่าวว่า เราชื่นชมและปรารถนาความเจริญแก่บุตรเหล่าใด บุตรเหล่านั้นคบคิดกันกับภรรยารุมว่าเรา ดังสุนัขรุมเห่าสุกร เขาว่าพวกมันเป็นอสัตตบุรุษลามก ร้องเรียกเราว่าพ่อพ่อ พวกมันประดุจยักษ์แปลงเป็นบุตรมา ละทิ้งเราผู้ล่วงเข้าปัจฉิมวัย พวกมันกำจัดคนแก่ไม่มีสมบัติออกจากที่อาศัยกิน ดังม้าแก่ที่เจ้าของปล่อยทิ้งฉะนั้น บิดาของบุตรพาลเป็นผู้เฒ่าต้องขอในเรือนผู้อื่นได้ยินว่า ไม้เท้าของเรายังจะดีกว่า พวกบุตรที่ไม่เชื่อฟังจะดีอะไร เพราะไม้เท้ายังป้องกันโคหรือสุนัขดุได้ ในที่มืดยังใช้ยันไปข้างหน้าได้ ในที่ลึก ยังใช้ยังดูได้ พาดแล้วยังอยู่ได้ด้วยอานุภาพไม้เท้า ครั้งนั้นแลพราหมณ์มหาศาลนั้น เรียนคาถานี้ในสำนักพระศาสดาแล้ว เมื่อหมู่มหาชนประชุมกันในสภา และเมื่อพวกบุตรมาประชุมแล้วจึงได้กล่าวว่า เราชื่นชมและปรารถนาความเจริญแก่บุตรเหล่าใด บุตรเหล่านั้นคบคิดกันกับภรรยารุมว่าเรา ดังสุนัขรุมเห่าสุกร เขาว่าพวกมันเป็นอสัตตบุรุษลามกร้องเรียกเราว่าพ่อพ่อ พวกมันประดุจยักษ์แปลงเป็นบุตรมา ละทิ้งเราผู้ล่วงเข้าปัจฉิมวัย พวกมันกำจัดคนแก่ไม่มีสมบัติออกจากที่อาศัยกิน ดังม้าแก่ที่เจ้าของปล่อยทิ้งฉะนั้น บิดาของบุตรพาลเป็นผู้เฒ่าต้องขอในเรือนผู้อื่น ได้ยินว่าไม้เท้าของเรายังจะดีกว่าพวกบุตรที่ไม่เชื่อฟังจะดีอะไร เพราะไม้เท้ายังป้องกันโค หรือสุนัขดุได้ ในที่มืดยังใช้ยันไปข้างหน้าได้ ในที่ลึกยังใช้อย่างดูได้พาดแล้วยังอยู่ได้ด้วยอานุภาพไม้เท้า ลำดับนั้น พวกบุตรนำพามหาศาลนั้นไปยังเรือนให้อาบน้ำแล้วให้นุ่งห่มผ้าคู่หนึ่งคู่หนึ่งทุกๆคน พราหมณ์มหาศาลนั้นถือผ้าคู่หนึ่งไปเฝ้าพระศาสดายังที่ประทับ สนทนาปราศัยกับพระศาสดา แล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระศาสดาว่า ท่านโคตมะ ข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นพราหมณ์ย่อมแสวงหาทรัพย์สำหรับอาจารย์มาให้อาจารย์ ขอท่านโคตมะผู้เป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าจงรับส่วนของอาจารย์เถิด พระศาสดาทรงรับด้วยความอนุเคราะห์ ครั้งนั้นพราหมณ์มหาศาลนั้นได้กราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระโคตมะ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่ท่านพระโคตมะภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ดุจหงายภาชนะที่คว่ำเปิดของที่ปิดไว้ บอกทางแก่คนหลงทาง ส่องประทีปในที่มืด ด้วยหวังว่าคนมีจักขุจะมองเห็นรูปได้ ข้าแต่ท่านโคตมะ ข้าพระองค์ขอถึงพระ ผู้มีพระภาค กับพระธรรมและพระภิกขุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แปลจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 15 ข้อที่ 692 ถึง 695
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ